สวัสดีค่ะ มาม่าเองค่ะ มาพบกับมาม่ากันอีกแล้วนะคะ วันนี้มาม่าจะมาแชร์ไอเดียเมนูมื้อเย็นนะคะ ที่ทำง่ายๆเหมือนเดิมค่ะ เป็นปลานิลทอดกรอบๆราดด้วยซอสโหระพาค่ะ เป็นอีกเมนูที่ทำง่ายและก็รสชาติอร่อยค่ะ กับซอสใบโหระพาหอมๆนะคะ วัตถุดิบและเครื่องปรุงมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ วัตถุดิบที่ต้องเตรียมวันนี้นะคะ ก็จะมีพริกค่ะ มาม่าจะใช้เป็นพริกแดงจินดานะคะ ตามด้วยกระเทียมจีนค่ะ จำนวนมากน้อยเนี่ยเพื่อนๆกะปริมาณเอาตามที่ชอบได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีพริกหวานค่ะ หรือจะใช้เป็นพริกชี้ฟ้าเม็ดใหญ่ๆแทนกันได้เลยนะคะ และที่ขาดไม่ได้ก็คือใบโหระพาค่ะ ล้างแล้วก็เด็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อย จากนั้นขั้นตอนนี้เรามาเตรียมในส่วนของปลานิลนะคะมาม่าก็ขอดเกล็ดล้างทำความสะอาดแล้วก็บั้งเป็นเฉียงๆเข้าด้านในแบบนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นมาม่าก็จะนำแป้งทอดกรอบนะคะ มาโรยลงไปให้ทั่วตัวปลาแบบบางๆค่ะ เวลาเรานำไปทอดเนี่ยจะได้ มีความฟูกรอบขึ้นมานิดนึงนะคะ ที่มาม่านำแป้งนะคะ มาเคลือบตัวปลานิดหน่อยแบบนี้นะคะ หลังจากที่เราราดซอสโหระพาลงไปแล้วเนี่ย ตัวซอสเนี่ยเขาจะได้เกาะติดกับตัวปลาของเราได้อย่างดีค่ะตัวเนื้อปลาของเราเวลาทานนะคะ ก็จะมีความชุ่มฉ่ำซอสค่ะ แล้วก็รสชาติจะได้อร่อยมากยิ่งขึ้นนะคะ โรยแป้งบางๆได้แค่ประมาณนี้นะคะ ก็ใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นเราจะไปเริ่มทอดกันเลยนะคะ เพื่อจะไม่ให้ปลาของเราติดกระทะนะคะ ให้ตั้งกระทะจนร้อนจัดก่อนค่ะ จากนั้นก็เติมน้ำมันพืชลงไปนะคะ จากนั้นทดสอบดูค่ะ รอจนน้ำมันเนี่ยร้อนดีแล้วนะคะ ขึ้นฟองแบบนี้นะคะ แสดงว่าน้ำมันของเราเนี่ยใช้ได้แล้วค่ะ เราก็จะมานำปลาของเราลงทอดได้เลยค่ะ เพื่อจะให้ปลาของเราเนี่ยกรอบได้ทั้งตัวนะคะ มาม่าก็จะใช้น้ำมันเยอะนิดนึงนะคะ เราจะทอดด้วยไฟกลางแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าปลาของเราเนี่ยจะเหลืองกรอบดีค่ะ พอปลาของเราเริ่มเหลืองแล้วเราก็จะมาพลิกกลับด้านกันนะคะ ให้เพื่อนๆดูนะคะ พลิกกลับด้านแบบง่ายๆ แล้วก็ไม่ติดกระทะด้วยนะคะ ถ้าหากมีปัญหาเรื่องเวลาทอดปลาแล้วติดกระทะนะคะ ก็สามารถนำวิธีนี้นะคะ เอาแป้งทาบนตัวปลานิดหน่อยนะคะ แล้วลงทอด ปลาของเราก็จะเหลืองกรอบนะคะ สวยแล้วก็ไม่ติดกระทะด้วยนะคะ หลังจากทอดจนเหลืองกรอบดีทั้งสองด้านแล้ว มาม่าก็จะตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมันไว้ก่อนค่ะ ดูนะคะ สีเหลืองสวยน่าทานมากๆเลยค่ะ เสร็จแล้วเรามาผัดซอสโหระพากันนะคะ ตั้งกระทะเปิดแก๊สไฟกลางค่ะ ใส่น้ำมันพืชพอประมาณนะคะ จากนั้นเราก็จะนำพริกกับกระเทียมที่เราโขลกหรือว่าปั่นเอาไว้เนี่ย ใส่ลงไปผัดให้หอมกันก่อนค่ะ ผัดจนพริกหอมดีแล้วเราก็จะมาเติมน้ำลงไปนะคะ กะปริมาณเอาค่ะ เอามากน้อยแล้วแต่ความชอบนะคะ ต้องแล้วแต่ตัวจำนวนปลาของเพื่อนๆที่ทำด้วยนะคะ ว่ามีขนาดใหญ่ขนาดไหนนะคะ จากนั้นเราก็จะปรุงด้วยน้ำตาลทรายค่ะ มาม่าก็จะปรุงให้มีความหวานนำเล็กน้อยนะคะ ตามด้วยซอสปรุงรสค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ตามด้วยซอสหอยนางรมค่ะ จากนั้นก็คนผสมให้เข้ากันดีก่อนค่ะ ให้สังเกตดูนะคะ แค่ใส่เครื่องปรุงนะคะ แค่ประมาณนี้น้ำของเราก็เริ่มข้นแล้วค่ะ จากนั้นมาม่าจะมาเพิ่มความหอมเล็กน้อยด้วยน้ำปลาค่ะ ก็ใส่พอประมาณนะคะ กะรสชาติเอาตามที่ชอบได้เลยค่ะ หวานแล้วก็เค็มตามนะคะ เสร็จแล้วเราก็เติมใบโหระพาตามลงไปค่ะ ผัดให้ใบโหระพาสุกก่อนนะคะ ไม่งั้นถ้าเกิดเราปล่อยทิ้งไว้ใบโหระพาของเราจะดำนะคะ จากนั้นก็เติมพริกหวานลงไปค่ะ จากนั้นก็ผัดคลุกเคล้าผสมให้เข้ากันดีค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แค่นี้ปลานิลทอดกรอบนะคะ ราดซอสใบโหระพาของเราก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมทานแล้วค่ะ สีสันสวยงามดูน่าทานมากๆเลยนะคะ เป็นอีกเมนูหนึ่งนะคะที่ราคาไม่แพงค่ะ ประหยัดเงินในกระเป๋านะคะ แล้วก็รสชาติอร่อยทานได้ทั้งบ้านเลยค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ มาม่าขอขอบคุณทุกกำลังใจทุก ซับสไครบ์ แล้วก็ทุกคอมเมนต์ที่เพื่อนๆมีให้กันด้วยค่ะ ก่อนจะจากกันไปคลิปนี้ ถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้มากๆ มาม่าก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปต่อไปของมาม่าค่ะ สำหรับคลิปนี้มาม่าต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ